วันนี้เรามาตามหา บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันนะครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่วัดป่าคำชน ไปแล้วเข้าไปชมกันเลยครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีพญานาคผู้ศักดิ์สิทธิ์ เฝ้าสถานที่อยู่ตรงนี้นะครับเราไปกันเลย บรรยากาศข้างในก็จะมีศาลต่างๆนะครับ มีศาลปู่ศรีสุโธ เดี๋ยวเราจะไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันครับ นี่น้องโป๊ปมาเจอบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วครับ โอ้ปู่บอกแล้ว นี่นะครับ ตอนนี้องค์ปู่พ่นน้ำให้เราเห็นแล้วนะครับ มีฟองอากาศ องค์ปู่รับรู้แล้วนะครับ น้องโป๊ปแล้วก็พี่ๆแล้วก็ ญาติๆทุกคนนะครับ ตามหาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เจอแล้วนะครับนี่ครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ทุกคนที่ดูคลิปนี้ก็ขอพรกันได้เลยนะครับ ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่วัดป่าคำชนนะครับ ครับสาธุสาธุลูกหลานรับรู้แล้วครับ ตรงนี้จะเป็นศาลปู่ศรีสุโธนะครับ กับแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาสวดมนต์กันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสวดมนต์ถวายปู่ ถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ มานีนพรัตน์